สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่มหาชัยนะ อยู่ที่โกดังซีฟู้ดหมูกระทะ เราจะมากินบุฟเฟ่บุฟเฟ่ซีฟู้ดแล้วก็หมูกระทะเนาะ แต่ก็จะมีในของทุเรียนด้วย เห็นเขารีวิวกันทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเราจะกินอะไรบ้าง มีบุฟเฟ่ทุเรียนด้วยทุกคน เตาย่าง เก้าสิบเก้า บาท ทานไม่หมดขีดละ สองร้อย แล้วก็ทิชชู่ห่อละ สิบ บาท ถ้าขโมยกลับบ้านก็ปรับ หนึ่งพัน บาทนะทุกคน อันนี้จะมีส่วนสูงด้วย ถ้าแบบว่าส่วนสูงเกินก็ สามร้อย กว่าบาท อืม ส่วนสูงก็ตามนี้เลยราคา ทุเรียนจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของทานไม่หมด ก็ปรับขีดละ สองร้อย ทำหล่น สองร้อย ขโมยขีดละพัน อ้วกที่ร้านปรับ สองพัน ทุกคน หยิบรอบละ สองจานนะทุกคน นี่บรรยากาศในร้าน เดี๋ยวเราจะไปดูลายบุฟเฟ่กันเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง เยอะมากทุกคน ดูดิ น้ำผลไม้ต่างๆ ส้มลิ้นจี่ แล้วก็จะมีน้ำลำไยด้วย นี่น้ำลำไย มีพัชแล้วก็องุ่นนะทุกคน ดูน้ำจิ้มก่อนนะ นี่ น่ากินไหมทุกคน อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อ เนื้อหมักต่างๆเนาะ หมูหมัก เนื้อหมักอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มีมัน มีตับ มีปลา นี่ทะเลก็จะมี มีปู มีกุ้ง กุ้ง มีเนื้อด้วยทุกคน อันนี้เนื้อสไลด์นะ อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียมทุกคน ข้าวผัด ปู ปูอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ก็จะเป็นเมนูยำ นี่เลย ฉ่ำๆทุกคน ฉ่ำๆ ไข่เยี่ยวม้า หมึกสาย กั้งกับกุ้ง แช่น้ำปลาเนาะ อืม ทุกคนดู ซูชิ ซูชิ ละลานตาเลย นี่วันนี้เราจะมากินอันนี้ หอยนางรม แซลมอน หอยนางรม อันนี้เป็นเมนูยำยั่วๆนะทุกคน ยำยั่วๆ อันนี้เขาทำไว้ให้แล้วนะทุกคน ก็จะมีแซลมอนย่าง ราดด้วยซอสเนาะ แซลมอนย่าง กุ้ง กุ้งอบวุ้นเส้น มีพิซซ่าด้วยทุกคน พิซซ่า อันนี้ไข่นกกระทา มีหมูสะเต๊ะด้วย อันนี้ย่างไว้แล้ว อัน อันนี้คือหมูหรือไก่นะครับ เป็ด อ้าว เป็ดนะทุกคน อันนี้คือเป็ด อ๋อนี่ เป็ดอยู่นี่ ตัวเป็ด มียกด้วย ทุกคนอยากตำส้มตำอ่ะ ดูดิ โซนผลไม้ นี่เป็นโซนขนมหวานทุกคน ขนมหวาน ก็น่ากินอยู่ นี่ น้องเป็ด นี่มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยทุกคน มองเห็นไหม นี่ข้าวเหนียวทุเรียน ของหวาน ใส่น้ำแข็ง มีอะไรบ้าง วุ้นต่างๆ ลอดช่อง แล้วก็มันเชื่อม ลูกตาล แล้วก็เฉาก๊วย อลังการมากเลย หอย หอยโรยด้วยแครอทกับชีส หอยเชลล์ เป็นแบบสดนะทุกคน ต้องเอาไปย่างนะทุกคนบนเตาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกรณีทานไม่หมดทางร้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย หมึกสายทุกคนนี่ หมึกสาย นี่ เดี๋ยวเราจะมากินหมึกสายเนาะ หมึกกระดอง หมึกต่างๆ ก็โรยน้ำแข็งไว้รอเลย อันนี้เป็นแมงดาทุกคน แมงดา หอย หอยแครง หอยหวาน ปูม้า แล้วก็กุ้งนะทุกคน อ๋อ ทุกคน กุ้งเป็นๆเลยเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวจะมาน็อกน้ำแข็งตรงนี้ ถ้าใครแบบอยากกินสดๆเนาะ อันนี้คือโซนผัก ผักมีไม่เยอะ อันนี้เป็นหอยนางรมนะทุกคน สดๆเลย แกะ แกะเอง มียอดกฐินด้วย ผลไม้มีมังคุดกับเงาะ นี่ นี่คือบรรยากาศร้านบุฟเฟ่ต์นะทุกคน ละลานตามาก
นี่ทุเรียนไปเอาได้แล้วนะ ก็ราคาเดิม โอเคครับ
คนทุเรียน เดี๋ยวเราไปสักสองจานก่อน
โอ้ยทุกคนครับสั่งยำมา ยำและมือนำแล้วก็ยำกุ้งสุก อร่อยมาก โอ้โห ตัวบวบวนเลยครับ
เต็มๆเลยทุกคน น้ำจิ้มอร่อย ทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมาก ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะเนี่ย อร่อย
แซ่บมาก
กุ้งทอดกระเทียมก็อร่อยทุกคนหมึกสายทุกคน จุ่มไปเลย
จิ้มซีฟู้ด
จุ่มไปเลยทุกคน เด้งมาก
อร่อยกุ้งนะ
สดจริง
กุ้งสดมากอร่อยมาก
อีกตัว
ไม่แน่นะเราอาจจะ
คือมัน
เราอาจจะย่างแห้งไปก็ได้
คือมันทุกคน จริงๆมันต้องตักอันนี้ราดเนาะ แล้วก็ตัก
เราอาจจะย่างแห้งไปแหละ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบว่านั่นมากแต่กุ้งสดไม่ต้องย่างแห้งย่างพอแบบนิดเดียวพอ
ตักไม่ได้ทุกคน
เออ
ตั้งใจตักมาก แป๊บเดียว หมดไปแล้วสองตัว
เดี๋ยวรอย่างอยู่
ทุกคน ทุเรียนที่โกดังมหาชัยนะทุกคน buffet ทุเรียน ซีฟู้ด แล้วก็หมูกระทะ ดูดิ buffet ทุเรียน ภูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทุเรียนหมอนทองนะทุกคน แต่เราจะกินอันนี้ก่อน อืม กินมาก่อนเลยทุกคน กลิ่นขึ้นสมองเลยทุกคน <laughs> กลิ่นขึ้นสมอง มันนิ่มแล้วนะทุกคน ใครที่ชอบแบบนิ่มๆนะ ชอบเลยได้เลย แต่เนี้ยอยากให้แบบ กรอบนอกนุ่มในอ่ะทุกคน ต่อเลยทุกคน มันนิ่มมาก มันเริ่มเละแล้วอ่ะทุกคน
สงสัยสุก รอสุกให้คนมากินนั่นแหละวันนี้วันเสาร์
ต่อเลยทุกคน ทุเรียนฉ่ำๆที่จริงมันมีของหวานเยอะนะ แต่เราไม่เอามากิน เรากินแค่ทุเรียนเป็นของหวาน แค่นี้ก็แคลอรี่เยอะเลย
เตรียมท้องมากินให้ดีๆเหอะมาที่เนี่ยไม่ไหวหรอก ของเยอะมาก
ของกินเยอะมาก คือไม่ได้เน้นอะไรเลย เพราะมันเยอะมาก อ้อ เน้นอยู่ เน้นนี่แหละ ทุกคน buffet หัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราบวกอีก เก้าสิบเก้า บาท เป็นเตาปิ้งย่างนะทุกคน Everything เลยในร้านบุฟเฟ่ต์ ทุกคนจะกินอะไรก็ตามสบาย มันนิ่มมากทุกคน อยากได้แบบกรอบนอกนุ่มใน ทุกคนต่อเลย ฉ่ำๆ ยั่วๆ ไม่มีหรอกไก่ชงไก่ฉีก ละลายในปากไปเลยทุกคน
แบบนี้แหละกินได้เยอะ ไม่อิ่มสักที เพราะว่ามันละลายไปหมด <chuckles>
ทุกคน แอบไปเห็นบางคนที่แบบเขากินบุฟเฟ่ต์ทุเรียนเนาะ เขาก็อย่างนี้แหละ จะกินดีหรือไม่กินดีวะอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือน เหมือนไม่ไหวแล้วอะ
<chuckles>
เนี่ยแต่ก็
อ้าว
แต่ก็กิน
กำลัง กำลังพูดถึงตัวเองอยู่แหละ ไม่ใช่คนอื่น <chuckles>
ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ เอ๊ะ หรือจะพูดถึงตัวเอง
ทุเรียนเขาสุกไป เพราะว่า คือมันอาจจะมาเป็นรอบ ๆ อะ ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ก็รอแบบคนมากิน เสาร์อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบสุกเยอะเกิน สุกมากเกินไป
ทุกคนไปเอาเงาะมา กินเงาะ ต่อด้วยมังคุดทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม คลิปหน้าเราจะไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ ติชม ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ